ทีนี้ พอเที่ยวนี้เนี่ยมันพิสูจน์ เพราะคุณจะต้องมาฟื้น มันกลายเป็นว่าจากที่งอนแง่นเนี่ยมันล้มเลย
ครับ
พอมันล้มปั๊บนี่ผมก็คิดว่าการเมืองเพื่อไทยหลังอุ๊งอิ๊งเนี่ย ทายาทก็น่าจะหมดบ้านแล้วมั้ง
หมดแล้วเหลือลูกเขย
เหลือลูกเขย
เหลือโอ๊ก
มีบางคนบอกไอ้โอ๊กมาจะเป็นยังไง
กรุณาซูมเข้าที่หน้าคุณสาธิตด้วยครับ
บอกถ้าโอ๊กมากูออกก่อน
บันเทิงนะประเทศบันเทิงเลยนะฮะ
<laughs> คือ เราสูญเสียโอกาส ไปเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
ผมถึงบอกว่าครั้งต่อไปเลือกใครคิดเถอะ
อืม
คิดได้ลึกๆคิดได้หนักแล้วก็ มีหลายคนบอกผมนะ บอกว่าเที่ยวต่อไปเนี่ยเขาเคยเลือก ฝั่งอนุรักษ์นิยม
ครับ
แต่พอเห็นไปจับมือทักษิณเนี่ยเที่ยวต่อไปก็จะเสี่ยงไปกับพรรคเสรีนิยมแล้ว
เขาจะเลือกสีส้มละ
นี่แหละ
และสีส้มอืม
จะไปอย่างนั้นเลยมันจะไปอย่างนั้นจริงๆ
ใช่
ทีนี้ผมก็วิจารณ์ว่าอ่ะถ้าพูดถึงว่า อนาคตการเมืองข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่ประเทศไทยต้องการคืออะไรเนี่ยผมเห็นอยู่สองอย่าง
ครับ
หนึ่งต้องการพรรคการเมืองเชิงอุดมการณ์ ไม่ใช่ไปกับใครก็ได้
อืม
ซ้ายได้ขวาได้
สามัคคีประเทศไทย
<laughs> อะไรนะสีอะไรก็ได้อะมันไม่ได้คุณต้องมีจุดยืนคุณต้องเอาหลักของประชาธิปไตยเรื่องบังคับกฎหมายเรื่อง
<laughs> เป็นหลักของบ้านเมืองด้วย
หลักความเป็นเหตุเป็นผลมันต้องเป็นหลักให้ได้ หนึ่งและกับสองเนี่ยเราต้องการผู้นำที่มีความคิดในเชิง จริงๆแล้วใช้คำว่ารัฐบุรุษมันอาจจะดูแบบหรูไปหน่อยเนาะแต่มันต้องคิดเพื่อบ้านเมืองอะ
ครับ
ไม่ใช่คิดเพื่อว่าเอ้ยวัวอยากเป็นอันนั้น
อืม
อันนี้อันโน้นแต่เป็นแล้วทำอะไรไม่รู้ค่อยว่ากันอย่างเงี้ย
อืม นะนั่นคือการเมืองหลังอุ๊งอิ๊ง เพื่อไทยยังจะไปต่อได้ไหมหรือจะต้องแตกแขนงออกไปมีสงครามตัวแทน
ผมฟังพรรคพวกที่อยู่ในสภาเล่าให้ฟังนะบอกว่าสภาพของเพื่อไทยก็ค่อนข้างที่จะอุตลุดอลหม่านอยู่พอสมควรเพราะว่า
ครับ
พอเห็นสภาพอุ๊งอิ๊งกับ ทักษิณที่ลุกขึ้นมาโชว์โน่นนี่นั่นแล้วก็กลายเป็น <laughs> ตำบลกระสุนตกอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยพรรคกูจะไปไหวหรือเปล่านะฮะ
อืม
ก็โอกาสที่จะเป็นพรรคที่ไม่ได้พรรคใหญ่ที่เป็นขั้วอีกต่อไป
ครับ อืม
จะลดลงในผมคิดว่าสูง
ครับ
ผมคิดว่าสูง
ถ้าเดือนสิงหาคมอุ๊งอิ๊งก็หลุดจากเก้าอี้นายกทักษิณก็จะต้องกลับเข้าคุกเนี่ย การเมืองมันจะเดินต่อยังไง
ผมว่าเนี่ยน่าสนใจมาก มันขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งเนี่ยใครมาเป็นรัฐบาลหลังจากนั้น
ครับ
เป็นไปได้ไหมว่าเพื่อไทยถูก เขี่ยว
อืม
แล้วก็ภูมิใจไทยมาเป็นแกนนำเอาใครที่อยู่ในบัญชีเลือกตั้งก็ลุงตู่อย่างเงี้ยอย่างที่เป็นข่าวกัน
ครับ ลุงตู่ยังอยู่
ซึ่งผมไม่รู้ว่า
คุณอนุทินก็อยู่ในบัญชี
ท่านมาไม่มาเป็นแล้วไปรับเงื่อนไขพรรคประชาชนว่าเป็นรัฐบาลเฉพาะการที่ต้องเตรียมการไปสู่การเลือกตั้ง
เพื่อจะนำไปสู่การเลือกตั้ง
มันก็อาจจะเป็นอีกโฉมหน้าเนี่ย
อืม
แต่ผมเนี่ยนะโดยส่วนตัวไม่อยากให้ยุบสภาเร็ว
ครับทำไมครับ
ทำไม เพราะผมคิดว่า ถ้ายุบสภาแล้วเลือกตั้งเลยเนี่ยผมจะมีคำถามเหมือนชาวบ้านหลายคนว่าให้กูเหลือใครอ่ะ
แล้วกูจะเลือกใคร
แล้วกูจะเลือกใครมันมีกันอยู่เท่านี้อ่ะ
<laughs> ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นเราอยากเห็นพรรคการเมืองเกิดใหม่ที่มันมีจุดยืนเชิงอุดมการณ์
แสดงตัวแสดงตนก่อน
ที่ชัดเจน
ครับ
มีคนใหม่ๆหรือเป็นไปได้ไหมว่า นักการเมืองเก่า ที่อายุเกินอายุราชการ <laughs> ของตัวเองเกินเท่าไหร่แล้วหยุดซะมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะที่คิดเล่นๆเนาะ
หยุดได้ไงยังเป็นรัฐมนตรีไม่ครบทุกกระทรวงเลย
<laughs> เราอยากเห็นพรรคการเมืองเชิงอุดมการณ์
ครับ
มากขึ้นแล้วก็รับผิดชอบมากกว่าจะเป็นนโยบายเชิงประชานิยมนะฮะ
อืม
ในทาง ตรงกันข้ามเนี่ยเราก็อยากจะเห็น องค์กรอิสระที่ควบคุมการเลือกตั้งเนี่ย
เข้มแข็งกว่านี้
เข้มแข็ง
ฉับไวกว่านี้
ยุบได้ไหมกกต.ทำอย่างอื่นขึ้นมาใหม่ไหม
อืม
อย่างนี้เป็นต้นนี่คิดเล่นนะ
อืม ครับ
เพราะว่าผมว่ากกต.ไปไม่ได้แล้วทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ